Special Night ช่วง American Games
ของระบบเพดานค่าจ้าง คือในลีกของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาก็จะมีเพดานค่าจ้างมี salary cap อยู่ สมมุติว่า คุณทำเงินได้เท่าไหร่มันก็ต้องหารออกมาเป็นก้อนเค้กใช่ไหมครับ มันทำทีมแบบนี้เนี่ยโอกาสทีมที่จะล้มละลายเนี่ยมันยาก มันจะไม่มีการใช้เกินกว่างบประมาณ แต่ ถ้าเป็น ฝั่งของ รัสเซียเงี้ยเขา เจ้าของทีมเขาแบบฉันไม่สนอะไม่มีตังค์ แล้วมันไม่มีเพดานค่าจ้างครับอยากจ้างใครก็จ้างมาเอาเฮเอามันเอาสนุกเอาเป็นแชมป์ แต่ว่าข้อแย่ก็คือว่าถ้าเกิดว่า เกิดเขาเลิกสนุกนะครับไม่อยากทำขึ้นมาอย่างเงี้ย ทีมก็ล้มหายตายจากไปเป็นไปได้เลย นั่นก็คือการทำงานที่มันต่างกันแต่ว่าพอดูเรื่องของค่าจ้างแล้วนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกใจนะครับที่เออกลายเป็นว่า ทั้งที่จีนกับรัสเซียเนี่ยส่งผลกับทีมชาติของ ไม่ใช่ส่งผลกับทีมชาติคือลีกอาชีพของผู้หญิงนะครับในสหรัฐอเมริกาแล้วเท่านั้นไม่พอนะครับ ยังมีผู้หญิงบางคนใน ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยโอนสัญชาติไปเล่นบาสให้กับทีมรัสเซียไปเรียบร้อยเล่นทีมชาติรัสเซียไปเลยอย่างเช่นเบกกี้แฮมมอนด์ ที่ตอนนี้ปัจจุบันเธอเลิกไปแล้วใช่ไหมครับแล้วก็กลับมาเป็นผู้ช่วยโค้ชใน ทีมของซานอันโตนิโอสเปอร์ แล้วก็มีอีกคนนึงผมจำไม่ได้ละเพิ่งเพิ่งจะบรรยายเกมไปเอง เธอก็ไปเล่นให้กับทีมชาติรัสเซียด้วยครับ แล้วก็เธอเป็นผู้หญิงผิวดำด้วยเท่าที่ผม ในความทรงจำนะครับเคยมีนักบาสผิวดำ ผู้ชายเนี่ยก็ไปเล่นให้กับทีมชาติรัสเซียมาก่อน สำหรับคนในวัยของผมนะครับอายุแบบสี่สิบอัพเนี่ย โตมาในยุคที่มันเกิดสงครามเย็นเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ รู้สึกแบบแปลกๆดีเพราะว่าผมจำได้โอลิมปิกเนี่ย สมัยก่อนนะครับ ฝั่งรัสเซียจัด พวกโลกเสรีไม่ไปแข่ง ฝั่งโลกเสรี แข่งอาจัดฝั่งคอมมิวนิสต์ไม่มาแข่ง แต่ทำไปทำมาในปัจจุบันเนี่ย มันกลายเป็นว่า อย่าว่าจะแข่งไม่แข่งเลยครับไปไปหากินอยู่ประเทศตรงนู้นปั๊บ ยังมีขนาดที่ว่า ข้ามฟากไปโอนสัญชาติเล่นให้กับประเทศ ของอีกที่เคยเป็นเหมือนกับสงครามเย็นกันด้วยกันอย่างเงี้ยแล้วก็มหาเศรษฐีที่มาจากรัสเซียมิเคลโฟโคลอฟ สามารถที่จะเข้ามาซื้อทีมอย่างคลีฟแลนด์คาเวียได้ ก็ถือว่ากระแสเงินหรือว่าเศรษฐกิจอะไรต่างๆนี่มันก็เปลี่ยนแปลงไปในรูปแบบที่อย่างในปัจจุบันนี้ทีเดียวครับ แล้วพูดถึงนักนักบาสอีกคนหนึ่งดีกว่า เพราะว่าข่าวนี้เพิ่งจะเกิดขึ้น คือโทนี่คูโคชนะครับ ใครเป็นแฟนบูในยุค เก้าสิบ เนี่ย ก็ต้องจำได้ สำหรับโทนี่คูโคชเป็น หนุ่มรูปหล่อคนหนึ่ง มาในตอนที่จอร์แดนเลิกชุดแรกไป แล้วมาประสบความสำเร็จตอนที่จอร์แดนเนี่ยกลับมาแล้วมาได้สามแชมป์เขาอยู่กับบูถึงเจ็ดปีนะครับ สมัยนั้นเนี่ยถือได้ว่าเป็นตัวแม่น เป็นผู้เล่นตัวสูงที่แม่น แล้วก็เป็น ตัวสำรองยอดเยี่ยมของ เอ็น บี เอ เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ด้วย ตั้งแต่ตั้งแต่ทีมแตกไปนะครับ แตกไปเมื่อตอนจอร์แดนเลิกเนี่ย ประมาณปี สองพัน เนี่ยคูโคชเหมือนกับก็ค่อยหายไปเลยนะครับ แล้วก็แทบไม่มีบทบาทอะไรเลยเนี่ย ปรากฏว่า ล่าสุด ทาง ไมเคิลไรส์ดอฟนะครับ ซึ่งเป็นประธานของชิคาโกบูลเนี่ย ไปจ้างโทนี่คูโคชมานะครับ เป็นที่ปรึกษาพิเศษให้กับประธานทีม คือเหมือนกับจ้างให้มาเป็นที่ปรึกษาของเขาอะไรดอฟไรส์ดอฟ โดยมีหน้าที่ที่จะต้อง คอยติดต่อกับผู้เล่นต่างชาติ แล้วก็เจรจากับคู่ค้าทางธุรกิจ แล้วก็แฟนๆ ก็กึ่งๆ เหมือนกับเป็นฝ่ายการตลาดเนี่ยแหละครับ ซึ่งครูโค้ชเขาก็บอกว่าเขารู้สึกเป็นเกียรตินะครับ ที่ได้กลับมาทำงานกับทางชิคาโกบูล โดยสมัยก่อนเนี่ยก็ที่พี่เพ่นนะครับ ก็เคยรับบทบาทเนี้ย ตั้งแต่ช่วงของปี สองพันสิบสอง แต่ข่าวไม่ได้บอกนะครับว่าอ้าวเอาครูโค้ชมา แล้วพี่เพ่นออกไปจากงานนี้แล้วเหรอ ไม่ได้เป็นที่ปรึกษาแล้วเหรอ หรือว่าให้ควบกัน ทั้ง สองคนเลย แต่สังเกตดูว่า ใน หลายๆทีมของ เอ็น บี เอ นะครับ พวกเขา มักจะมี งานหลังจากเลิกเนี่ย ให้กับคนที่เคยมีส่วนสร้างความสำเร็จให้กับทีมอยู่เยอะ อย่างเช่นไมอามี่ฮีทนะครับกับอลองโซมอร์นิ่งอย่างเงี้ย ใครเป็นแฟนฮีทในยุคประมาณ เก้าสิบ ก็ต้องจำอลองโซมอร์นิ่งได้ ช่วงนั้นเนี่ย โซ่โหผมเป็นคนที่ชอบอลองโซมอร์นิ่งตรงที่ว่า แกเล่นบู๊ดุมากนะครับ ตัวแกไม่สูงนะแต่เล่นลุยมากจริงๆอ่ะ แล้วก็ เคยมีปัญหา เรื่องเกี่ยวกับไต แล้วก็ต้องผ่าตัดเปลี่ยนไตนะครับ เป็นอีกคนหนึ่งต่อจากชอนเอเลียต ซึ่งในโลกของกีฬาเนี่ย ผมว่า ยากมากนะครับ ที่จะเห็น นักกีฬาที่ต้องผ่าตัดเปลี่ยนไต แล้วก็ยังคงเล่นอยู่ในระดับของลีกที่ถือว่าใหญ่นะครับอลองโซมอร์นิ่งเป็นคนหนึ่งที่เป็นแบบนั้น แล้วก็สุดท้ายบอกเขาไม่ได้เลิกกับ ไมอามี่ฮีทนะครับ คือเหมือนกับว่าจากกันในตอนแรกเนี่ย มันไม่ค่อยที่จะดีเท่าไหร่ แต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับ คือเขาไปอยู่นิวเจอร์ซีย์เน็ตอยู่ประมาณสักสองปี ก็ได้กลับมาฮีทใหม่ แล้วก็เลยกลายเป็นแชมป์ในปี สองพันหก โหแบบจบแบบ happy ending เลยอะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเขาก็รับหน้าที่เหมือนกับเป็นเจ้าหน้าที่การทูตเหมือนกับเป็น เป็นพวกที่ดูแลก็พูดง่ายๆผมว่าคล้ายๆกับการตลาดเนี่ยแหละครับเพราะว่าผมว่าฝ่ายบริหารก็คงมองว่าคนอย่างเงี้ยมันมันสื่อกับแฟนได้ไงเพราะว่าแฟนเป็นคนที่รักตัวของผู้เล่นเก่าๆเหล่านี้ พวกคูโค้ชพิพเพนมอร์นิ่ง แล้วก็ มันก็เป็นการพยายามที่จะดึงอดีตกลับมา ในแง่ที่ผมว่ามันเข้าท่าดี สมัยหนึ่งนะครับ แอล เอ Clipper เนี่ยในยุคของ เจ้าของทีมคนเดิมคือโดนัลด์สเตอร์ลิง ไม่มีเรื่องแบบนี้เลยนะครับสเตอร์ลิงเนี่ยมันก็ไม่มีอดีตไม่มีอะไรทั้งสิ้นทำทีมไม่แบบว่าถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างจนกระทั่งมาไอ้ช่วงปลายๆนี่แหละแกถึงได้อยากจะมีความสำเร็จอยู่บ้างถึงเริ่มที่จะมีอย่างเบรกกริฟฟินเข้ามามีคริสพอลเข้ามาเริ่มมองเห็นความสำเร็จทั้งในสมัยก่อนนะครับ โดนัลด์สเตอร์ลิงเนี่ยถูกด่าว่าเป็นคนที่ขี้งก ทำให้ผมรู้ศัพท์คำว่าสกรูจ จากไอ้เรื่องนี้เลยเพราะเขาพูดถึงสกรูจที่มันเป็นลุงของโดนัลด์ดักอะครับ คือเป็นลุงขี้เหนียวอะ ก็เป็นการเรียกเรียกไอ้ศัพท์คำนี้มาพูดเปรียบกับโดนัลด์สเตอร์ลิง แล้วก็ แกทำทีมแบบใครจะเลิกก็โอเคไม่มีการแบบไปนึกถึงอดีตไปเรียกตัวของ อดีตมาสร้าง สร้างองค์กรขึ้นมามันไม่มีแบบนั้นแต่พอ เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงด็อกริเวอร์เข้ามาก่อนใช่ไหมครับ แล้วก็เปลี่ยนเจ้าของทีมใหม่เนี่ย ด็อกริเวอร์ พยายามนะครับติดต่อพวกอดีตผู้เล่นนู่นนี่นั่นให้กลับมาทำงานโอเคอาจจะไม่ให้งานประจำหรืออะไรก็ตามแต่ว่ามันต้องมีส่วนเนี้ยเพราะว่าเขาก็มองนะครับว่าคลิปเปอร์เนี่ยมันไม่มีส่วนนี้จริงๆมันเลยไม่จูนกับทีมไม่ค่อยติดนะครับหลายคนเคยประมาทคลิปเปอร์ว่า แฟนเนี่ยเป็นพวกแบบ ประมาณเฮไหนเฮนั่นน่ะ คือผมว่าไอ้ jump the wagon น่ะ บ้านเราไม่รู้จะใช้ศัพท์คำไหนดีครับเพราะว่า ไอ้อย่างตกกระไดพลอยโจรเนี่ยมันก็ไม่น่าใช่ไหมครับ มันน่าจะประมาณแบบ คือ jump on the bandwagon เนี่ยมันประมาณว่าเห็น เห็นมันกระแสมาขอเกาะกระแสอะไรเงี้ยเออมันน่าจะประมาณเนี้ยครับ พวกแฟนพวกนี้ไม่ใช่เป็นแฟนจริงเขาก็จะโดนประมาทในแบบนี้เพราะว่ามันไม่มีอดีตจริงๆนะครับสำหรับ แอล เอ Clipper แต่ปัจจุบันเนี้ยพวกเขาจะเริ่มสร้างในส่วนนี้ขึ้นมาก็เลย เป็นที่มาที่ไปว่าทำไมเริ่มช่วงหลังเวลาการตลาด Clipper มันเกิดขึ้นปั๊บ ก็จะเริ่มมีการ เอาตัวเก่าๆเนี่ยมาช่วยทำการตลาดในส่วนนี้ด้วยก็ เป็นข่าวคราวในช่วงแรกนะครับที่เล่าสู่กันฟังสำหรับในส่วนของ อเมริกันเกม ก็ มีถามถึงให้สรุปการย้ายทีมใน เอ็น บี เอ ฤดูกาลนี้เฉพาะตัวดังๆ แล้วก็ดาวรุ่งตัวไหนน่าสนใจ เค ดี หายเจ็บหรือยัง โอ เค ซี มีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง โอเค เดี๋ยวช่วงหน้าผมก็จะพยายามมาสรุปรวบย่อแล้วกันนะครับ ตอนนี้ตีหนึ่งครึ่งละพักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ
Special ในช่วง American Games
หนึ่งนาฬิกากับสี่สิบสองนาทีนะครับ ก็มาเก็บตก ที่มีน้องถามถึงเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์ใน เอ็น บี เอ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเองก็ไม่ จริงๆแล้วก็อัปเดตเรื่องของ ตัว เอ็น บี เอ อยู่เหมือนกันนะครับ ว่า คนนู้นคนนี้อะไรย้ายไปยังไงบ้างเนี่ย แต่ว่ายังไม่ได้สรุป เพราะว่าบางท่านเองคงไม่ได้ฟังกันแบบต่อเนื่องแน่นอน ว่า มี คนไหนบ้างที่แบบ top top สุด ที่ย้ายไปอะไรเงี้ย ก็ไหนๆก็ถามมาแล้วใช่ไหมครับ ก็สรุปให้ได้ทราบกันนะเฉพาะตัวที่แบบ ถือว่า เด่นๆอย่างที่ถามมาแล้วกัน ซึ่ง ปีนี้สีสันเนี่ย มันดันไปอยู่กับคนที่ ไม่ได้ย้ายซะมากกว่าด้วยซ้ำไปนะครับ ก็คือ เดืองเดจอร์แดน เดืองเดจอร์แดนเนี่ย ปรากฏว่า แกไปบอกว่าแกจะไปย้ายครับจะไปอยู่กับ Dallas Mavericks ตอบปากตกลงกันอย่างงู้นอย่างนี้สดิบดีใช่ไหมครับ ปรากฏว่า สุดท้าย ไปหักโค้งอย่างเหลือเชื่อครับ แล้วก็อยู่กับคลิปเปอร์ต่อ อันนั้นเนี่ยจะเป็นไฮไลท์สุดเลย ส่วน พวกตัวที่ top top นะครับ ปีนี้ปรากฏว่า ถ้าไม่ย้ายเลยนะครับ มาร์กาซอลอยู่เมมฟิสต่อ เควินเลิฟอยู่คลีฟแลนด์ต่อ คาวาเลนาอยู่สเปอร์ต่อ จิมมี่บัตเลอร์อยู่บูต่อโกรันดากิช ก็อยู่กับไมอามี่ฮีทต่อ ตัวที่ ดังสุดแล้วย้ายทีมเนี่ย ก็คือลามาคัสอัลดิชที่ สรุปแล้วเนี่ย ย้ายจากพอร์ตแลนด์เทรลเบลเซอร์นะครับไปอยู่กับซานแอนโตนิโอสเปอร์ ก็เลยทำให้สเปอร์นั้นดูโงเห้งดีเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวต่อยอดแม้ว่าอัลดิชจะอายุสามสิบแล้วก็เหอะ แต่อย่างน้อยๆเนี่ยได้สัก สี่ถึงห้า ปีผมว่า Portland Trail Blazers เนี่ยเป็นทีมที่ เหมือนกับ ดวงไม่ค่อยที่จะถูกโฉลกกับตัวดังเลยมั้ง คุณ draft แห้วไม่พอนะครับ เคยไปได้อย่าง สมัยก่อนเนี่ยจะมีการ์ดที่เก่งมากแบรนดอนรอยเนี่ย ปรากฏเข่าพังแล้วต้องเลิกก่อนกำหนดอัลดิชดูดีๆอยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็ย้ายทีมซะงั้นนะครับ มองไม่เห็นอนาคตขอย้าย ไปอยู่สเปอร์ แล้วก็ ตัวอื่นมีอย่างเดรมอนกรีนก็อยู่วอริเออร์ต่อ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าไม่เหลือแล้วมั้งครับ ตัวที่ย้าย ดังๆอื่นๆมีอย่างเวสลีย์แมทธิวโอเคเนี่ยก็ชิ่งจาก Portland Trail Blazers นะครับแล้วไปอยู่ Maverick ก็ถือว่า Portland เนี่ยเสีย ไปหลายคนเลยนะครับ ไปเสียอย่างอีกคนหนึ่งก็คือโรบินโลเปส จาก พวกเขาเนี่ยย้ายจาก Portland หนีไปอยู่นิวยอร์กนิกส์ ก็นับได้ว่าเป็น ทีมที่ประสบปัญหา ในการผู้เล่นย้ายมากที่สุดก็ว่าได้ ส่วนอย่าง โอ เค ซี ที่น้องถามมาใช่ไหมครับ ว่าเปลี่ยนแปลงไงบ้าง ตัวผู้เล่นเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนแปลง อิเนสแคนเตอร์สรุปแล้วอยู่ต่อนะเป็นเซนเตอร์ที่ดาวรุ่งคนหนึ่งเลยล่ะ คายซิงเลอร์ก็อยู่ต่อจะมีเปลี่ยนก็คือโค้ช คือสกอตต์บรูคโดนไล่ แบบชนิดที่ว่า เร็วกว่าคนอื่นเขาเลย ไปก่อนเลยนะครับหลังจากที่ทีมไม่ได้เข้าเพลย์ออฟมันเริ่มมีข่าวลือมาพักหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็สุดท้ายไปได้ของดีเลย บิลลี่โดโนแวน โดโนแวนนี่เป็นโค้ชในระดับที่ผมว่าห้าดาวเลยนะครับของมหาวิทยาลัยฟลอริดา แล้วก็ทำทีมฟลอริดาเนี่ยอยู่ประมาณสัก เกือบเกือบยี่สิบปีได้แชมป์ประเทศอยู่สองหน ก็นั่นแหละครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย ก็เคยตกปากรับงานกับ ตอนนั้นเนี่ยออร์แลนโดแมจิก แต่ ปรากฏว่าไม่รู้แกไปคิดยังไงอะครับคือพอไปรับงานอยู่เพียงแค่วันเดียวนะครับ ไปเปลี่ยนใจอะรุ่งขึ้นแถลงลาออกอะ กลายเป็น สิ่งที่ทำให้แมจิกเนี่ยโหอับอายขายขี้หน้าเหมือนกันนะครับกับการที่ โดนโค้ช รับงานเพียงแค่วันเดียวอะ แล้วก็เปลี่ยนใจแล้วไม่อยากที่จะออกมาจากมหาวิทยาลัยฟลอริดาในตอนนั้นแล้วฟลอริดาก็เลยโปะเงินให้แกปีหนึ่งก็ประมาณ สามจุดห้า ล้านเหรียญนะครับซึ่งถือได้ว่าขณะนั้นนะครับเมื่อ ประมาณ เจ็ดแปด ปีก่อนเนี่ย เป็นเม็ดเงินที่ แพงที่สุดในบรรดาโค้ช college ก็ว่าได้คือเป็นร้อยล้านเหรียญเลย ก็ ก็นั่นก็คือ สิ่งที่น่าสนใจส่วนดาวรุ่งครับ ดาวรุ่งที่น่าสนใจในฤดูกาลนี้ของ เอ็น บี เอ ก็ ถ้าจะบอกดาวรุ่งเนี่ยผมว่าพูดถึงภาพรวมเป็นทีมเลยมั้ง เนื่องจากว่ามันก็ไม่รู้เหมือนกันว่า จะเอาในแบบที่ เป็นปีไหนอะครับเพราะว่าดาวรุ่งเนี่ยมันมี มีในหลายๆรูปแบบใช่ไหมครับ เอาเป็นแบบสภาพทีมเนี่ยผมว่า ถ้าอยากเชียร์สุดเนี่ยก็คงจะต้องให้กับ ทิมเบอร์วูฟรู้สึกว่าจะ มีตัวเด็กๆเข้ามาหลายต่อหลายคน แล้วก็มิลวอกกี้บัคอีกทีมนึง ส่วนพวกตัวเด็กๆแอนดรูวิกกินปีที่แล้วเนี่ย ก็เริ่มฉายแววใช่ไหมครับจาบรีพาร์เกอร์ไปเจ็บอยู่กับบัคส์แล้วก็อีกตัวหนึ่งของ เลเกอร์เนี่ยจูสแบรนเดล ก็โอเคปีนี้น่าจะเติบโตมากขึ้น แล้วก็มีอย่างเอลฟิตเพตันเนี่ยนะครับที่ไปอยู่ออร์แลนโดแมจิก ก็ไม่เลวนะครับถูกเรียกไปอยู่ในทีมชาติอย่างซักลาวีนเนี่ยเขาก็ว่ากันว่าจะยิ่งเติบโตก้าวขึ้นมาได้มากขึ้นในฤดูกาลนี้ด้วย อันนี้เป็นตัวเก่าใช่ไหมครับส่วนไอ้ตัวใหม่ๆเลยเนี่ยที่เข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับ อันนี้เนี่ย ก็ ผมยังไม่แน่ใจว่าตัวอย่างเช่นคาร์ลแอนโทนีทาวที่เป็น number one draft กับทีมวูฟ จะตอบโจทย์ได้ในลักษณะที่แบบเปรี้ยงเดียวใช้งานได้เลยไหม แต่ถ้า คนมีโอกาสได้จับบอลมากหน่อยเนี่ยอาจจะเป็นแดงเจโลรัสเซลของเลเกอร์นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่โดนแรงกดดันสูงเลยคือคริสตาพอซิงกิส ตัวนี้โดนโห่จากแฟนนิกส์นะครับ แล้วก็ตอนแรกก็มีข่าวลือว่าคาร์เมโลแอนโทนีไม่พอใจที่ทีมไป draft มา แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ปรากฏว่า พอมาเข้าแคมป์ทีมชาตินะครับ ทางฝั่งของ แอนโทนีเนี่ยยืนยันเลยนะบอกแกไม่เคยพูดเลยคือข่าวลือของ เรื่องเกี่ยวกับพวกบรรดา ไอ้ต่างๆที่มันออกมาเกี่ยวแอนโทนีเนี่ยแอนโทนีเขาบอกเขาฉุนนะครับคือเขาไม่เคยพูดเลยที่เขาไม่พอใจการทำงานของฝ่ายบริหารไม่พอใจเรื่องพอซิงกิสอะไรเขายืนยันว่าทุกอย่างไม่ไม่ไม่ได้มาจากปากเขาอ่ะคือเขาพอใจกับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น แล้วก็แต่บางทีนะมันก็อาจจะเป็นเรื่องการตลาดหน่อยๆมั้งครับ คือเจ้าตัวเองเนี่ยคงไม่กล้า ที่จะพูดอะไรแบบ หัก เขาเรียกว่าหักด้ามพร้าด้วยเข่าเกินไปนักอ่ะ ยังไงซะก็ ยัง พยายามที่จะ เหมือนกับ เอื้อให้กับทีมอยู่บ้างอะไรแบบเนี้ย ไม่ใช่ว่าไปคือผมว่าลึกๆแกคงไม่ค่อยพอใจละแต่ มันก็ไม่ได้ถึงขนาดจะมาออกมาด่ากราดอย่างที่แหล่งข่าวบอกแบบนั้นนะครับเพราะว่าแกก็อายุเยอะแล้วไงแล้วตอนนี้ทีมมีแต่เด็กอย่างพอซิงกิสเนี่ยเล่นไม่ได้แน่ปีแรกอะไม่ใช่แบบเล่นไม่ได้เลยแต่หมายถึงว่าจะไม่เก่งยังไม่ได้แบบฉูดฉาดแน่ต้องรอสัก สองสาม ปีอย่างน้อยโอเคอย่างนั้นเนี่ยมันถึงจะ ค่อยเห็นแววหรือว่าเห็นอนาคตก่อนส่วนเรื่องนึงที่บอกว่าเลเกอร์ยังเป็นทีมที่แพงที่สุดหรือเปล่า ในเมื่อที่ฟอร์มของทีมนั้นห่วยมาก ฟอร์บในประเมินของปีนี้นะครับ เลเกอร์ยังอันดับหนึ่งนะครับ สองจุดหก พันล้านเหรียญ ซึ่งก็แพงระดับหูฉี่แล้วครับ ผมว่าเลเกอร์เนี่ยห่วยยังไงไม่เท่ากับนิวยอร์กนิกนะครับ นิกห่วยมาเป็นทศวรรษแล้วมั้ง แต่แพงอันดับสองนะครับ สองจุดห้า ล้านเหรียญ คือ มูลค่าพวกนี้ มันอยู่ที่เมืองด้วยนะครับ สมมติคุณเป็นเมืองอย่างมิลวอกกี้บัคอะ คุณประสบความสำเร็จแต่มูลค่าทีมคุณจะไม่แพง เพราะว่าการตลาดของคุณประชากรอะไรต่างๆเนี้ยมันมันจะเป็น มูลค่าที่จะไม่ได้มหาศาลนะครับ ไม่ต้องอื่นไกลสังเกตดู ใน เอ็น บี เอ เนี่ยชัดเจนสุดเมืองไหนใหญ่ไม่ใหญ่เนี่ย ดูจากมูลค่าทีม เลเกอร์นิก แล้วก็อันดับสามคือชิคาโกบูบูชิคาโกเนี่ยเป็นเมืองที่ใหญ่อีกหนึ่งเมือง แล้วก็ต่อมาด้วยบอสตันก็เป็นอีกเมืองที่ใหญ่นี่ก็เป็น top four นะครับ ที่ประสบความสำเร็จอย่างมากมาย แล้วก็ไม่ยังทั้งทีมอย่างคลิปเปอร์อย่างเงี้ยครับซึ่งเพิ่งมาเริ่มดังเนี่ยกลายเป็นทีมอันดับห้าเลยนะครับ แต่สตีฟบอลเมอร์เขาซื้อมา สองพัน ล้านใช่ไหมครับฟอบเนี่ยเขาประเมินว่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหก พันล้านหรือว่าทีมอย่างบรุกลินเน็ตเนี่ยครับ ไม่ได้มีอะไรเลยอ่ะตั้งแต่ย้ายจากนิวเจอร์ซีย์มาเนี่ยแต่พอมาใช้สนามอยู่ในบรุกลินซึ่งก็คือนิวยอร์กเนี่ยแหละ มันอยู่ในเป็น borough ส่วนหนึ่ง ก็ มีมูลค่าที่ขึ้นมาถึงอันดับหก คิดดูว่าสเปอร์เนี่ยเป็นทีมประสบความสำเร็จมากมายอ่ะ ไม่ติดอยู่ในที่ผมเอ่ยชื่อมาเลยใช่ไหมครับ อย่างซานอันโตนิโอสเปอร์เนี่ยผมไล่มานะครับ Warrior อันดับเจ็ด อันดับแปดคือคือ Rocket อันดับอันดับเก้าคือ Miami Heat แล้วก็ Maverick เป็น อันดับที่สิบ ส่วนสเปอร์เนี่ยอยู่อันดับที่สิบเอ็ดเลยนะครับมูลค่า หนึ่งพัน ล้านเหรียญ ห่างจากเลเกอร์เนี่ย เป็นเท่าอ่ะคือเรียกว่าซื้อสเปอร์ได้สองทีมเลเกอร์ทีมเนี่ยซื้อสเปอร์ได้สองทีมอ่ะ แต่ความสำเร็จในรอบสิบปีที่ผ่านมาสเปอร์คมกว่า อยู่ในระดับที่พอสมควรแม้ว่าเลเกอร์จะเคยเก่งในยุคที่แช็คกับโคบี้ยังหนุ่มๆใช่ไหมครับแต่ปัจจุบันเนี้ยสเปอร์ดูความสำเร็จที่มีมากทีเดียวครับในช่วงห้าปีหลังแต่มูลค่าทีม มันห่างกันแบบ มหึมาทีเดียว นั่นก็เป็นเรื่องที่คุณถามมาก็เล่าสู่กันฟังหน่อยแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวยังไงผมเองก็คงไม่ได้ พูดคุยกันอยู่สองสัปดาห์นะครับก็จะกลับมาอีกทีนึงก็คือช่วงของต้นเดือนกันยายนก็เดี๋ยวจะได้พูดคุยกันใกล้จะเปิดซีซั่นของ เอ็น เอฟ แอล พูดถึง เอ็น เอฟ แอล สักนิดนึง ตอนนี้เนี่ยมันมีการอุ่นเครื่อง ยังไม่มีอะไรที่มันแบบ โดดเด่นแบบ มากมาย สำหรับพวกบรรดา ตัวผู้เล่น อย่างเช่น มาคัสมาริออตาหรือ จะเป็น เจมิสวินสตันซึ่งเป็น number one draft ใช่ไหมครับ ก็ ออกตัวไม่ถึงกับหวือหวาแต่ก็ไม่ถึงกับห่วยมากมายนักในการอุ่นเครื่อง กลายเป็นทีมทีโบนะครับเป็นหัวข่าวล่าสุดของวันนี้ด้วยซ้ำไป แกหายไปสองปีนะครับทีโบ ลงอุ่นเครื่องให้กับฟิลาเดลเฟียซึ่งฟิลาเดลเฟียขึ้นชื่อในเรื่องการโห่คนนะครับ ปรากฏทีโบลงสนามในช่วงของครึ่งหลังเนี่ยได้รับการ standing ovation เลยนะครับไม่ใช่แค่ปรบมือธรรมดา แล้วแกก็ลงมาขว้างไปหกสิบเก้าหลาวิ่งอีกหนึ่งทัชดาวน์ ก็ แต่ว่าเจอกับทีมระดับ สำรองตัวสองตัวสามแล้วนะครับ ก็ไม่ค่อยมีผลอะไรมากหรอก ตอนนี้สำหรับทีมทีโบนะครับ การแย่งตำแหน่งของเขาเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะออกหัวออกก้อยมือหนึ่งทีมนั้นแซมบรัดฟอร์ดไม่ได้เล่นเพราะว่าทีมอยากให้เขาพักก่อนปกติการอุ่นเครื่องเนี่ย จะเริ่มมีตัวจริงเล่นแบบมากหน่อยคือสัปดาห์สองสัปดาห์สาม อันนี้มันเพิ่งจะเป็นสัปดาห์แรกนะครับ ไอ้ส่วนเกมที่มันเป็น Hall of Fame เกมเนี่ยเขาจะเรียกเป็น Hall of Fame Weekend แล้วสัปดาห์หนึ่งคือสัปดาห์นี้ ตัวจริงหลายคนยังไม่เล่น สัปดาห์หน้าถึงจะเริ่มขยับหน่อยเพราะสัปดาห์สามเนี่ย ตามเชิงแล้วจะเล่นถึงครึ่งเกมหรือว่าสาม quarter ด้วยซ้ำไปนะครับมันเป็นธรรมชาติเลย ก็แบรดฟอร์ดคงจะเล่นสัปดาห์หน้าละส่วนมือสองคือมาร์คซานเชสเนี่ยฟอร์มล่าสุดไม่ค่อยดีนะครับขว้างติดเพียงแค่สองจากเจ็ดครั้งเอง แล้วมือสามคือแมตต์บาร์คลีย์เนี่ยที่ก็ต้องชิงกับทีมทีโบเนี่ยแหละครับว่าใครจะอยู่ใครจะไปเหมือนกัน ก็เป็น ตัวที่ เด่นๆสุดแล้วมั้งครับแล้วระหว่างสัปดาห์เนี่ย มันจะมีข่าว ที่ถือว่า ฮือฮาสำหรับกรณีของนิวยอร์กเจ็ตส์นะครับ จีโน่สมิธ quarterback ของเจ็ตส์เนี่ยเดิมทีก็โดนแฟนโห่อยู่แล้วนะครับ ปรากฏว่าแกดันไปทะเลาะกับเพื่อนร่วมทีมคือ ไอ เค อินเอมพาลีไอเรื่องที่ว่าอินเอมพาลีเขาไปจัดแคมป์แถวบ้าน แล้วก็เชิญสมิธไปสมิธก็รับปากก็โอเคก็เลยซื้อตั๋วเครื่องบินให้หกร้อยเหรียญปรากฏถึงวันเปิดแคมป์ที่เท็กซัสใช่ไหมครับที่เมืองพาร์เกอร์วิลส์ แกไม่ยอมไปเพราะว่า จีโน่สมิธเนี่ยเหมือนกับพอดีมีคนใกล้ตัวเสียชีวิต ก็เหมือนกับยัง แบบไม่อยากไปเลยครับน้องเนี้ยก็ มีการทวงตังค์กันหกร้อยเหรียญใช่ไหมครับว่าเฮ้ยออกตังค์แล้วแกไม่มาเนี่ยต้องคืนผมก็ไม่รู้ว่าจีโน่สมิธไปคือคนระดับมีเงินค่าจ้างปีนี้สี่สิบเก้าล้านนะครับ เขา ทวง สองหมื่น กว่าบาทเนี้ยก็จ่ายไปก็จบ ปรากฏว่าตั้งแต่เข้าแคมป์แล้วนะครับดูเหมือนจะมีมันเริ่มก่อวอร์ดแล้ว แล้วพอ อยู่ๆนะครับเนี่ยแล้วก็รุม เอเดนพาลีสอยเปี้ยงเข้าปลายคางจีโน่สมิธกรามหักเลยนะครับ แล้วก็ ทำให้อินเดียพาลีโดน ทีมเจสไล่จากทีมเลยส่วนจีโน่สมิธเองเนี่ย ต้องพักประมาณเกือบสองเดือนนะครับ ผ่าตัดกรามโอ้โหมันส่งผลเลวร้ายไปหมดเลยสำหรับกรณีนี้ของทีมทำให้แลนฟิสแพทริกซึ่งเป็นตัวพเนจรเนี่ยจะต้องได้ก้าวขึ้นมาแทน ก็อินเดียพาลีเนี่ยพอออกมาปุ๊บ เล็กซ์แรนเนี่ยไปอยู่บัฟฟาโลบิลใช่ไหมครับนายเก่าของนิวยอร์กเจสไปเก็บมาใส่ทีมเฉยเลยแล้วตอนนี้ทำไปทำมาเนี่ยอินเดียพาลีอาจจะได้ติดทีมแข่งใน regular season ด้วยซ้ำไปเพราะว่าเจเลสวินซึ่งเป็น defensive end ของบัฟฟาโลบิลซึ่งเป็นสำรองตัวเก่งเนี่ยเอ็นไขว้หน้าเข่าฉีกนะครับก็อาจจะไม่สามารถกลับมาเล่นได้ทำให้โควต้าเนี่ยมันเปิดกับ เขาเรียกว่ากองกลางเป็น defensive end หมัดหนักคนนี้ก็ว่าได้ละนั่นเป็นข่าวคราวเด่นๆนะครับสำหรับ อเมริกันเกมในสัปดาห์นี้เพราะตอนนี้ลิเวอร์พูลวิ่งลงสนามกันแล้วนะครับสัญญาณเสียงก็ใกล้จะมาแล้วก็คงจะหมดเวลาที่จะพูดคุยกันในวันนี้เพียงแค่นี้พบกันใหม่ก็นู่นแหละครับอย่างที่บอกเอาไว้ในช่วงของต้นเดือนกันยายนนะครับเดี๋ยวจะกลับมาพูดคุยกันก่อนเปิดซีซั่นให้ได้รับฟังกันวันนี้ผมอภกร ยุมาลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Special Night ช่วง American Games